สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องตามบีมมานะครับผม กับบรรยากาศร่มๆนะครับผม ไม่ร้อนมากนะครับวันนี้นะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมานะครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับผม หากชมคลิปได้ถูกใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเข้าไปหารับชมคลิปอื่นๆในช่องตามบีมมาได้อีกเยอะแยะมากมายหลากหลายคลิปเลยนะครับผม วันนี้เปิดคลิปในบ้านนะครับผม เห็นนะครับผมเห็นมี ผงทำข้าวหมกไก่อยู่นะครับผมนี่นะ ยี่ห้ออะไรนี่นะครับประมาณนี้ เห็นมีผงข้าวหมกไก่อยู่นะครับผมก็เลย กะว่ามาทำลองทำกินดีกว่านะครับผม มา นี่แม่เตรียมไก่ไว้ให้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยว ไปลองทำกันดีกว่าครับผมผมจะทำตามวิธีหน้าซองเลยนะครับผมเพราะผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมมาอ่านคู่มือเขาก่อนนะครับเขาบอกว่าเตรียมไก่นะครับเขาบอกว่าเตรียมน่องหรือสะโพกนะครับผมใช้อกนะครับเพราะมีอกนะครับ แล้วก็หมักสิบห้านาทีนะครับผมจากนั้นใส่ข้าวสารนะครับผมแล้วก็ คลุกไอ้ทั่วนะครับเติมน้ำหุงอ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปทำกันเลยครับ
มามา
อ่ะผมใช้หนึ่งซองพอนะครับผมใส่ไปทางซองเลยก็ได้ตามครับใส่ไปตาใส่ไปตาเดี๋ยวใส่
มานี่จ่อง มา
ผมก็ลองหัดทำเหมือนกันนะครับผมเห็นมันมีแบบผงสำเร็จรูปนะครับที่จริงเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรผมนะครับ แต่ก็ลองทำดูนะครับ อ่าครับผมคลุกไก่แบบนี้นะครับผมแล้วก็เขา ที่ซองเขาบอกนะครับว่าหมักตั้งไว้ประมาณสามสิบนาทีไอ้สิบห้านาทีขออภัยครับผมผมก็จะตั้งไว้ประมาณสิบห้านาทีครับ ครับผมผมทำตามขั้นตอนของ ในซองของเขาเลยนะครับผม ทีนี้ก็ เอา ไก่ที่เราหมักนะครับผมมาคลุกกับข้าวนะครับผม มาคลุกกับข้าวที่เราจะหุงนะครับผม ผมเอาจริงๆผมไม่ได้ตวงเลยนะผมกะปริมาณดูนะครับผม ถ้าคลิปนี้ได้ลงนะครับผมก็แสดงว่าพอใช้ได้นะครับถ้าไม่ได้ลงก็ค่อยทำใหม่นะครับผมว่างๆ
ไม่เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเติมเครื่องนิดหน่อยนะครับผมเพราะมันยังมีอีกห่อนะครับผม แต่ว่าวิธีทำก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครซื้อสำเร็จรูปแบบนี้มานะครับผมเดี๋ยวผม ไปดูก่อนนะครับผม อ่ะผมหุงข้าวดีกว่าครับผม ลองหุงดูนะครับผม ลองหุงดูว่ามันจะกินได้ไหมนะครับผม อ่ะกดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันครับ ครับผมเมื่อกี้ได้ยินเสียงข้าวสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาเปิดดูนะครับว่าไก่มันจะสุกไหมนะครับผม อืม นี่นะครับผมเดี๋ยวคนคนดูก่อนนะครับผม แล้วก็ลองไปจัดจานดูนะครับผมว่าจะกินได้ไหมนะครับผม นี่ครับผมหลังจากที่ผมลองจัดจานดูเมื่อกี้นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมว่าผมน่าจะใส่เครื่องน้อยไปนิดนึงนะครับผมทำให้สีมันอ่อนนะครับผมแต่โดยรวมแล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้ผมพามาชิม ข้าวหมกไก่นะครับที่ผมลองทำตาม ที่ผมลองทำตาม สูตรของผงสำเร็จรูปนะครับผมยี่ห้อหนึ่งนะครับผม ผมก็ ทำออกมาได้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมหยอดน้ำใส่น้ำจิ้มไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับผมพอดีผม กินข้าวมันไก่หรือข้าวหมกไก่ผมจะไม่ค่อยใส่น้ำจิ้มเยอะนะครับผม ใส่ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลองข้าวดูก่อนนะครับผมจัดจานออกมาได้ประมาณนี้ครับผม มันก็มีรสชาตินะครับเป็นข้าวหมกไก่นะครับมีกลิ่นหอมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าที่ผมทำนะครับผม สีมันอาจจะแบบ ไม่ ไม่ได้เข้มมากครับผมเอาเป็นว่าแบบสีไม่ได้เข้มมากเพราะว่าผม ผมยอมรับจริงๆว่าผมแบบ ไม่ได้ตวงส่วนผสมทุกอย่างเหมือนที่แบบ ข้างซองเขาบอกนะครับผมเขามีส่วนผสมแบบ ตวงเป๊ะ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 อะไรนะครับแต่ผมทำแบบ ง่ายๆบ้านๆนะครับผมผมก็เลยแบบ ไม่ได้ตวงนะไม่ได้ตวงแล้วก็ไม่ได้ชั่งตัวข้าวสารด้วยนะครับผมก็เลย ออกมาแบบ สีอาจจะไม่เข้มเท่าที่แบบเขาทำขายอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นผงสำเร็จรูปที่แบบทำกินง่ายนะครับผมสำหรับใครที่แบบ อยู่หออยู่คอนโดหรือว่าอยู่แม้แม้กระทั่งอยู่บ้านนะครับผม ก็ซื้อไว้ติดครัวได้นะครับผมซื้อติดครัวอะไรไว้กินประมาณนี้นะครับผมมันทำง่ายนะครับผม ที่จริงแล้วขั้นตอนของเขานะครับผมเคยผมเคยเห็นนะครับมีขั้นตอนเยอะมากนะครับผมแต่ เขาพามาแบบ ไว้ในหนึ่งไว้ในห่อเดียวแบบนี้นะครับผมผมก็ ทำออกมาได้ประมาณนี้ผมว่าสุดยอดนะครับผม เนื้อไก่อร่อยนะครับผมหมักสิบห้านาที มันก็คือข้าวหมกไก่นะครับผมรสชาติ อร่อยครับ ผมว่าถ้าตัวผมนะ ถ้าใครจะไปลองทำนะครับผม ผมแนะนำนะครับผมให้ ตวงส่วนผสมให้เป๊ะนะครับ ชิมให้หมดเลยครับผม ตอนแรกผมก็กังวลนะครับผมที่ผมใช้ไก่ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผมเพราะว่า ผมกลัวว่ามันจะไม่สุกนะครับผมในหม้อข้าวนะครับ แต่ปรากฏว่า ออกมาสุกสุกหมดนะครับสุกหมดทุกชิ้นนะครับไก่ ดูทั้งด้านนอกด้านในนะครับไก่สุกหมดครับ ไก่สุกแล้วก็อีกอย่างคือแบบ ในเนื้อไก่ก็อร่อยด้วยนะ ไม่ใช่แค่สุกอย่างเดียวครับผงหมักเขาแบบ ผงของเขาดีครับผม กินได้ครับผม สำหรับคนที่กินรสชาติง่ายๆแบบผมนะครับ กินได้อยู่แล้วนะครับผม ผมจะกินแบบ รสไม่จัดนะครับผมไม่เค็มจนเกินไปไม่หวานไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวผมนะครับจะเป็นรสชาติกลางๆนะครับผม อันนี้ถือว่าโอเคเลยครับผม ครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมคลิปที่ผมคลิปนี้ไม่ได้มาสอนทำนะครับผม เป็นคลิปมาลองทำนะครับผม พอดีเห็นมันอยู่ที่ตั้งอยู่ที่บ้านนานเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ลองทำนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย